สวัสดีครับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศทุกคนนะครับ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะครับ ซึ่งระบบสืบพันธุ์ ในครั้งนี้ที่เราจะเรียนในเนื้อหานี้นะครับจัดทำโดยคุณครูวิโรจน์แสงศึก และคุณครูกฤษณะวราภรณ์ ระบบสืบพันธุ์ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือ มีการสืบพันธุ์เพื่อการดำรงเผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตนั้นๆการสืบพันธุ์การเจริญเติบโตและพัฒนาการการส่งต่อลักษณะต่างๆทางพันธุกรรมไปให้ลูกหลาน จะดำเนินไป ไม่ได้เลยถ้าปราศจากการสืบพันธุ์หรือการแบ่งเซลล์ นะครับ อวัยวะที่สำคัญในระบบสืบพันธุ์นะครับ การสืบพันธุ์เนี่ยต้อง มีทั้งเพศชายและก็เพศหญิงนะครับถึงจะเป็นการสืบพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ เรามาดูว่า อวัยวะสำคัญในระบบสืบพันธุ์ของเพศชายนะครับคืออะไร ของผู้ชายเนี่ยคืออัณฑะนะครับนี่คือรูปภาพนะครับที่ใช้ประกอบของอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายนะครับซึ่งอัณฑะมีสองข้าง นะครับอัณฑะจะมีสองข้างคือตามลูกศรที่ครูชี้นะครับคือบริเวณนี้นะครับ มีสองข้างทำหน้าที่สร้างอสุจิสเปิร์มหรือสเปิร์ม ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศชายและฮอร์โมนเพศชายนะครับ ต่อไปนะครับอวัยวะสืบพันธุ์ ที่สำคัญนะครับที่สำคัญ ของผู้หญิงก็คือรังไข่ นะครับนี่คือรูปภาพนี้เป็นอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิง ด้านข้างทั้งสองข้างเป็นรังไข่นะครับรังไข่นี้จะผลิตไข่ออกมานะครับเพื่อผสมกับอสุจิ นะครับหรือการปฏิสนธิ ระหว่างไข่กับอสุจินะครับแล้วก็จะฝังตัวที่ผนังมดลูก ทำให้ ผู้หญิงท้องได้แต่ถ้าไม่มีการปฏิสนธิกันระหว่างไข่กับอสุจินะครับ ไข่นี้ก็จะเกิดการเขาเรียกว่าฝ่อนะครับแล้วก็เสื่อมลงจะ แล้วก็จะออกมาพร้อมกับเยื่อบุมดลูกนะเยื่อบุมดลูกเกิดการสลายตัวเมื่อไม่มีการฝังตัวของไข่ เยื่อบุมดลูกก็จะสลายตัว นะครับแล้วก็ออกมากลายเป็นประจำเดือนนะครับประจำเดือนของผู้หญิงนะครับ ทีนี้รังไข่เนี่ยรังไข่ของผู้หญิงเนี่ย การทำงานของเขาเนี่ยไม่ได้ทำงานพร้อมกันนะครับเขาจะสลับกันทำนะครับสลับกันทำแบบไหนก็คือถ้าเดือนนี้ประจำเดือนมาเดือนนี้ ถ้าข้างใดข้างหนึ่งเป็นตัวผลิตไข่ นะครับเดือนต่อไปเวลามีประจำเดือนแสดงว่า จะเป็นการทำงานของรังไข่ที่ผลิตอีกด้านหนึ่งนะครับจะสลับกันทำงานนะครับ เอาต่อไปครับ ต่อไปการทำงานของระบบสืบพันธุ์ การทำงานของระบบสืบพันธุ์จะเริ่มเมื่อร่างกายเนี่ยเจริญเติบโต นะครับมาจนย่างเข้าสู่วัยรุ่น ผู้ชายเนี่ยจะเริ่มสร้างอสุจิ เมื่ออายุประมาณ 12-13 ปี ผู้ชายเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่า จะมีการสร้างอสุจิ นะครับก็คือขณะที่ มีการหลั่งอสุจิขณะที่เราหลับนะครับการหลั่งอสุจิเมื่อเราหลับก็คือ ลักษณะนั้นจะเรียกว่าการฝันเปียกของผู้ชายจะเป็นการหลั่งอสุจิออกมาเลยขณะที่เราเนี่ยหลับอาจจะมีการฝัน นึกถึงเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์หรือเกี่ยวกับ เพศตรงข้ามนะครับจะสามารถทำให้เกิดการฝันเปียกได้นะครับส่วนเพศหญิง จะเริ่มผลิตไข่ เมื่ออายุประมาณ12 ปีขึ้นไป 12 ปีขึ้นไป นะครับผู้หญิงเนี่ยเราจะรู้ว่าเขาผลิตไข่ แล้วนะหรือรังไข่ทำงานแล้วนะครับก็คือ ผู้หญิง นะครับเพศหญิงจะมีประจำเดือนนั่นเองนะครับจะสังเกตได้ง่ายว่ามีการผลิตไข่นะครับจากรังไข่แล้วก็คือผู้หญิงมีประจำเดือนนั่นเองนะครับ ผลกระทบนะครับเมื่อระบบสืบพันธุ์ทำงานผิดปกติ นะครับผลกระทบเมื่อระบบสืบพันธุ์ทำงานผิดปกติเนี่ยเช่นเกิดการติดเชื้อโรค นะครับจะส่งผลต่อร่างกายของเรายังไงนะครับเรามาดูของเพศชายก่อน เพศชายเนี่ยถ้ามีอาการปัสสาวะติดขัด นะครับแสดงว่า เราเนี่ย มีการติดเชื้อโรคในระบบสืบพันธุ์เพศชาย นะครับปัสสาวะติดขัดก็คือ ปัสสาวะออกมาไม่ปกติ นะครับไม่เป็นปกติ นะครับก็คือเราปวดอยู่เอ๊ะทำไมเรา ปัสสาวะไม่ออกหรือออกนิดเดียวนะครับมันไม่ เป็นไปตามธรรมชาติแสดงว่าระบบสืบพันธุ์เพศชายของเราเนี่ย เกิดการติดเชื้อโรคนะครับ ในเพศหญิงนะครับมีอาการประจำเดือนผิดปกติ นะครับเช่น ปกติเนี่ยถ้าเรามีประจำเดือนเนี่ยมันก็เป็นปกติก็คือไม่คันไม่อะไรแต่ถ้ามีอาการคันเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าระบบสืบพันธุ์เพศหญิงเนี่ย มีการติดเชื้อโรค ไม่สะอาดนะครับถ้ามีอาการแบบนี้ขึ้นเนี่ยนักเรียนนะครับทั้งเพศชายและเพศหญิงนะครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับว่าเป็นสิ่งที่ไม่กล้าพูดกับใครไม่ใช่นะครับนักเรียนต้องปรับตัวเองหมายว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อตัวเรานะครับเมื่อเกิดอาการผิดปกติเหล่านี้ขึ้นนักเรียนเนี่ยต้องไปพบแพทย์เพื่อรับคำปรึกษาในการรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับ ต่อไปนะครับเรามา ดูเรื่องการดูแลระบบสืบพันธุ์ ครูบอกแล้วว่าระบบสืบพันธุ์เนี่ยมีความสำคัญต่อเรามากนะครับมีความสำคัญยังไงก็คือดำรงเผ่าพันธุ์ของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาดูแลระบบสืบพันธุ์อย่างไรนะครับ 1. มีสุขปฏิบัติที่ดีเกี่ยวกับอวัยวะเพศ เช่น ทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งขณะอาบน้ำ และหลังขับถ่าย นะครับ เพราะว่า อวัยวะเพศทั้งหญิงและชายนะครับเป็นจุดซ่อนเร้น ใต้ร่มผ้านะครับเรามันมีการหมักหมมของเชื้อโรคของเหงื่อนะครับเมื่อเราอาบน้ำเราต้องทำความสะอาดทุกครั้งนะครับและหลังจากขับถ่ายเช่นเดียวกันนะครับเราต้องทำความสะอาดนะครับด้วย เพราะถ้าเราไม่ทำความสะอาดเนี่ยมันจะเกิดการ หมักหมมของเชื้อโรคทำให้ระบบสืบพันธุ์เนี่ยผิดปกติได้นะครับ 2. กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราเนี่ยก็คือ กินอาหารให้ครบ5หมู่นะครับกินอาหารให้ครบ5หมู่ ไม่หรืองดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับอาหารหมักดองนะครับหรืออาหารที่สุกๆดิบๆนะครับหรือกินอาหารที่มีสารเคมีเจือปนนะครับแบบนั้นคืออาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับ ต่อไปข้อที่3ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจำเป็นไหมที่เราจะต้องออกทุกวัน ถามว่าถ้าออกทุกวันได้ก็ดีแต่ถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ย1สัปดาห์ เราต้องออกกำลังกายอย่างน้อย3วัน 3-5 วัน นะครับ แล้วแต่ละวันเนี่ยเราต้องออกกำลังกายอย่างน้อยกี่นาที 30-45 นาทีนะครับ ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับการออกกำลังกายส่วนการพักผ่อนนะครับการพักผ่อนที่ดีที่สุด ก็คือการนอน การนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดแล้วนอนอย่างไรให้เกิดประโยชน์กับร่างกายเราที่สุดก็คือการนอน 8-10 ชั่วโมงนะครับน้อย กว่า 8-10 ชั่วโมงดีไหม ไม่ดีลูก นะครับไม่ดีมากเกินไปดีไหมก็ไม่ดีเช่นเดียวกันฉะนั้นเราต้องพักผ่อน 8-10 ชั่วโมงนะครับ ต่อไปข้อที่ 4ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสไม่เครียดนะครับ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสไม่เครียดก็พูดง่ายๆว่า ในร่างกายของเราเนี่ย นะครับประกอบไปด้วยจิตใจและก็ร่างกายฉะนั้นดัง สุภาษิตที่ว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว จิตเป็นนายก็คือจิตใจความรู้สึกทั้งหมดของเรานะครับ เป็นคนสั่งเป็นตัวสั่งการให้ร่างกายของเราเนี่ย เป็นไปทำอะไรก็ได้นะครับจะสุขจะทุกข์จะแข็งแรงจะอ่อนแอ มาจากจิตใจทั้งนั้นถ้าจิตใจของเรา เนี่ยร่าเริง ร่างกายของเราก็จะสมบูรณ์แข็งแรงตามไปด้วยจะสดใส นะครับ แต่ถ้าวันไหน ถ้าตอนไหนก็แล้วแต่ถ้าร่างกายของเราเนี่ยจิตใจของเราเนี่ยเป็นทุกข์เครียดกังวล นะครับร่างกายของเราก็จะผิดปกติตามไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีผลต่อระบบสืบพันธุ์ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อไปข้อที่ 5 ถ้าเกิดมีความผิดปกติขึ้น เกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์ นะครับ ถ้าเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นกับอวัยวะสืบพันธุ์เช่น มีอาการคัน บวมแดงนะครับมีหนองไหลเนี่ย ถ้ามีอาการผิดปกติแบบนี้เนี่ยเราไม่ควรเก็บไว้นะครับไม่ควรเก็บไว้คนเดียว นะครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวที่จะไปบอกเล่าให้ใครฟัง นะครับ เราต้องดูแลระบบสืบพันธุ์ของเราให้ดีฉะนั้นเมื่อมีอาการแบบนี้เนี่ย ถ้าเรา ไม่กล้าไปพบแพทย์เราควรบอกผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองให้รับทราบก่อน หลังจากนั้นขอให้ผู้ปกครองเนี่ย พาไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจและรักษานะครับ เราไม่สามารถทราบได้เลยว่าเราเป็นอะไรนอกจากการตรวจจากแพทย์เท่านั้นนะครับแล้วก็รอการรักษาจากแพทย์ นะครับ นี่คือเนื้อหานะครับเนื้อหาที่ ครูจะให้นักเรียน เรียนรู้ในชั่วโมง